ชาสารักไทยรีสอร์ท ทางขึ้นรีสอร์ทเป็นถนนคอนกรีตค่อนข้างชัน เราต้องเตรียมรถเพื่อเข้าขึ้นเนินครับ ที่จอดรถก็มีชั้นด้านกลางกับชั้นด้านบน รถเก๋งเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ก็ขึ้นเนินได้สบายๆครับ ห้องพักของเราเป็นห้องพักที่สูงที่สุดของรีสอร์ทครับ ห้องพักชาสารักไทย เอ สองศูนย์สี่ ประตูไม้เป็นลูกบิดมีความแข็งแรง ตู้เสื้อผ้าก็ทำจากไม้อย่างดี มีไม้แขวนเสื้อ ห้องมีขนาดกว้างขวางมากครับ สามารถมองวิวด้านนอกได้ครับ มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นภายในห้อง ถัดจากเก้าอี้เป็นชั้นวางอเนกประสงค์ สามารถเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้อย่างสบายเลยครับ มีชาไว้ให้สองห่อ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ถือว่าครบครันครับ เตียงขนาดใหญ่ นอนได้แบบสองคนสบายๆ มีโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับคนผู้หญิงด้วย ปลั๊กไฟเป็นแบบสามรู มีทีวี มีเครื่องปรับอากาศ มีพัดลม ห้องน้ำปูกระเบื้อง ที่พื้นแล้วผนังเต็มพื้นที่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่นระบบไฟฟ้า หัวฝักบัวปรับระดับได้ครับ หรือจะเลือกใช้ฝักบัวที่อยู่เหนือหัวเราก็ได้ครับ หน้าห้องพักมีลานกว้าง ให้แขกผู้มาพักสามารถชมวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านรักไทยแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยทีเดียวครับตรงนี้เป็นทางบันไดลงไปที่ร้านอาหารของรีสอร์ทครับ ร้านอาหารตกแต่งด้วยโคมสีแดงสวยงามมากครับ ช่วงเย็นใกล้ค่ำในขณะที่เรานั่งเล่นอยู่หน้าห้องพัก อยู่ๆก็มีหมอกพร้อมกับลมหนาวพัดเข้ามาหากลุ่มของเรา อากาศเย็นสบายและสวยงามมากๆ มันสุดยอดไปเลยครับ ได้เวลาไปรับประทานอาหารค่ำกันแล้วครับ ที่ร้านอาหารก็จะมีการชงชาไว้บริการแขกทุกคนครับ อาหารของเราสั่งแบบชุดเซ็ต ซึ่งก็จะมีอาหารหลากหลายรูปแบบ แล้วเมนูเด็ดของบ้านรักไทยก็หนีไม่พ้นขาหมูมันโถ เป็นไปตามภาพอร่อยมากครับ อาหารเช้าของรีสอร์ทมีทั้งข้าวสวยข้าวต้ม ผัดบะหมี่ แล้วมีอาหารแบบชาวจีนยูนาน รวมทั้งเครื่องดื่มชากาแฟก็มีการจัดเตรียมเอาไว้ให้ลูกค้า นั่งทานข้าวเช้าไปพร้อมกับการชมบรรยากาศของหมู่บ้านรักไทยก็เพลิดเพลินไปเลยครับ